แต่ที่มาร์กว่านั้นคือเสื้อลายดอกนะ
เสื้อลายดอกมันเห็นตอนนี้เราก็ดอกกันไปหมดนะเต็มไปหมดเลย
ตอนนี้ ไปต่างในนะครับข้าวบรรยากาศสดใสช่วงเทศกาลวันสงกรานต์นะครับ
ค่ะ
ท้าความร้อนกันเลยทีเดียวเพราะเสื้อลายดอกยังคงได้รับความนิยมในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับนะสำรวจในลาดภูเก็ตเนี่ยและอำเภอต่างๆพบราคาตัวอยู่ที่ประมาณ100
อืม
ถึง 150นะครับของน้องตัวกี่บาทอ่ะ
อืมค่ะ จำไม่ได้แล้ว
เอายืมเปือนมานะครับโดยเสื้อลายดอกยังได้รับความนิยมในช่วงกรานต์ทุกปีนะโดยเก็บภูเก็ตเนี่ยก็ว่าส่วนใหญ่ก็สั่งตัดนะครับแล้วก็รับมาขายจำนวนมากก็ขายได้ในราคา เท่าๆปีแล้วและตัว100 ถึง 150เลยแต่แบบนั้นนะแต่บางร้านก็ปรับขึ้นราคาตัวประมาณ 20-30 บาทแล้วครับ
อืม
ซึ่งนักท่องเที่ยวนะครับผู้บริโภคก็ยังคงซื้อเสื้อลายดอกมาใส่กันโดยเฉพาะส่วนราชการแหละนะครับก็ใส่กันนะ
ค่ะ จากการพูดคุยกับพี่เล็กนะคะร้านค่ายเสื้อผ้าหน้าตลาดสดเทศบาลตำบลเทพกระษัตรีหรือตลาดสดบานเคียนแกก็ได้บอกว่าปีนี้สั่งเสื้อลายดอกมาค่ายจำนวนเท่ากับปีที่แล้วเลยถึงแม้ว่าปีนี้ผู้ส่งเนี่ยจะมีการปรับราคาขึ้นเล็กน้อยแต่ว่าทางร้านเขาก็ยังคงค่ายราคาเดิมนะคะเนื่องจากต้องการค่ายในจำนวนที่ปริมาณมากและก็ไม่อยากให้สินค้าเนี่ยมาค้างสต็อกอยู่
อืม อืม
ส่วนใหญ่ค่ะมีราคาให้ลูกค้าเลือกตั้งแต่159 บาทจนถึง250 บาทเลยโดยคาดว่าในช่วงวันที่ 12 ถึง 13 เมษายนนี้ค่ะจะมีลูกค้าเนี่ยมาเลือกซื้อเป็นจำนวนมาก ในขณะเดียวกันปีนี้ก็ได้บอกว่านอกจากเสื้อลายดอกแล้วเนี่ยยังมีเสื้อลายช้างกันนะพี่ว่าเกลี้ยงที่ได้รับความสนใจ
นั่นแหละนั่นแหละชาวยุคทันสมัยนะ
จากนักท่องเที่ยวเช่นเดียวกันค่ะนอกจากนี้ค่ะกระทรวงวัฒนธรรมเองก็ได้ข้อความร่วมมือ
ก็ความร่วมมือนะครับนะว่าการจัดกิจกรรมเทศกาลสงกรานต์นะครับรวมถึงคนไทยแต่งกายโดยผ้าไทยนะครับใส่เสื้อลายดอกซึ่งเป็นการแสดงอัตลักษณ์ของการแต่งกายในช่วงเทศกาลเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักท่องเที่ยวพร้อมรณรงค์เรื่องความปลอดภัยการใช้น้ำสะอาดอดใช้แป้งที่อุปกรณ์ฉีดน้ำที่มีแรงดันสูงอีกทั้งไม่กระทำการลวนลามผู้หญิงและผู้ชายนะครับให้เกิดความสูญเสียแก่ภาพลักษณ์ของประเทศด้วยนะครับนะเอาเสื้อลายดอก
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า นั่นก็เสื้อลายดอกนะคะสวย
สวยนะลายใบไม้นั่นก็สวยเนาะ
สีส้มนั่นก็สวยค่ะ
ไม่ต้องอ๋อ
อ่ะ